ยิมเป็นฝ่ายชนะไปก่อน
โอ้แม่เปิดมาแบบนี้ร้องเลยโอ้จอร์ดโอ้แน่นอนครับ Golden Ticket รออยู่ครับมีตั๋วทองรออยู่ครับแต่ว่านี่ครับ
โอ้โหใกล้ เอาแล้วเอาแล้ว
เป็นมวยเนี่ยเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาครับ
โอ้ยมา
โอ้หลุดแล้วเปียเจ๋งกว่าการอองตวน
เอาดูสิโอ้โห
ต้องรอลุ้นดูครับ ไม่เป็นไรครับรับจะออกลูกไหนก่อนเตะซ้ายไปโดนเกี่ยวแล้วตัดล่างครับสวยงามครับลูกนี้ครับ
โอ้โห
เกมยิมเป็นฝ่ายชนะไปก่อน
โอ้ แม่เปิดมาแบบนี้ร้องเลยโอ้จอร์ดโอ้จอร์ดยังไงครับ
นี่ แบบนี้ทำได้แบบ
มวยซ้ายเตะซ้ายทันไหมหูแข้งนี้ทำได้ดีแล้วยังไงปัดล่างไม่ได้ครับเอา
โอ้โห เอา
พยายามโต้ครับแล้วตี ล็อก
ลูกโดนเตะล่างพยายาม พอแก้ได้ก็โดนอีกแม่
โอ้โหพูดไม่ทันมีปัญหาเรื่องของ
โอ้
โอ
เรี่ยวแรงได้ครับ
ย
้
โอ้โห
เฮ้ย
กับ
ดูครับโอ้โหเอาครับจังหวะเตะคืนแล้วก็โหนอยู่บนตัวได้เหมือนกันครับเป็นทางด้านเพชรธงชัยครับที่ชนะไปอีกครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก่อน
ยเฮ้ยยัง อ้าว
คะแนนไว้ก่อนหมัดมาแล้ว
แม่เปิดมาแบบนี้ยังต้องตาม
มาสิโอ้โห
โอ้ย
แม่แต่ว่าพอเพชร
หลุดนี่ก็เสียแรงไปเยอะครับเตะสลุดอีกโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับ
We have a winner by way of unanimous decision. Red Corner, เพชรธงชัย.